สาธุการ สาธุการ ปากกล้อง ปากกล้อง สาธุการ และเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดลำพูนได้ถวายมาลัยกรที่ ด้านหน้า สถูปครับ จุดเทียนจุดธูปหางได้เลยครับ และลำดับต่อไปนี้นะครับ ก็จะขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติ ได้ร่วมกันปักธูปหางนะครับ บนเครื่อง บวงสรวงบูชาครับ จากนั้นจะได้ประกาศบวงสรวงบูชา เจ้าพ่อกู่ช้างและเทพยดานะครับ การ ปักธูปหางถวายนั้นนะครับเป็นการเป็นสัญลักษณ์ของการถวาย เครื่องบวงสรวงบูชา เพราะว่าเทพยดาทั้งหลายท่านเสวยด้วยการขบฉันแบบเราไม่ได้นะครับ ก็เป็นการส่งกลิ่นอาหารถวายแด่ท่านนะครับ นั้นเราจะใช้ธูปหางนะครับเป็น ตัวสื่อของเป็นสัญลักษณ์ของการถวายกลิ่นอาหารแด่เทพยดานะครับ ครับนอกนั้นเชิญท่านครับทุกท่าน ปักบนเครื่องบวงสรวงบูชานะครับ ทุกจานทุกอันนะครับ ได้ กระจายกันไปนะครับ
ครับและในขณะนี้นะครับได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ พิธีอันเป็นมงคลฤกษ์นะครับในวันช้างล้ม วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นะครับ ขณะนี้นะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับลูกศิษย์ลูกหาเจ้าพ่อกู่ช้างนะครับทุกทั่วสารทิศนะครับต่างก็มาร่วม
ตามตำนานนะครับ ว่า
พิธีในวันนี้นะครับ
พญาคีรีเมขนะครับหรือช้างปูก่ำงาเขียวนั้นเป็นช้างคู่บารมีของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตรีแห่งนครหริภุญชัยเป็นพญาช้างที่มีฤทธิ์มากเมื่อออกศึกสงครามเพียงแค่ช้างหันหน้าไปทางศัตรูก็ทำให้ศัตรูอ่อนแรงลงได้ ว่ากันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตหากมีโอกาสได้ขอพรและลอดท้องช้าง พญาช้างชนะศึกงาเขียวเท่ากับได้รับพรแห่งชัยชนะให้สมหวังในทุกการมาขอพรจากท่านนะครับทั้งเรื่องการเรียนการงานการของพระนางจามเทวีและพระโอรสพญามหันตยศมีเรื่องเล่าความเป็นมาเกิดขึ้นในช่วงหลังจากที่พระนางจามเทวีขึ้นปกครองนครหริภุญชัย สร้างบ้านแปลงเมืองจนมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม และทรงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาจนเจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขหลังการศึกสงครามต่างๆสงบบ้านเมืองดำรงอยู่อย่างสุขสงบในช่วงนั้น บั้นปลายพระนางจามเทวีได้สละราชสมบัติให้พระโอรสเรียกว่ากู่ช้างทั้งนี้ในตำนานยังเล่าขานว่าปูก่ำงาเขียวเป็นช้างที่มีอิทธิฤทธิ์มากเมื่อเวลาล้มลงเมื่อหันหัวหรือเอาปลายงาชี้ไปทางทิศใดจะเกิดภัยพิบัติขึ้นในทิศนั้น ผู้คนบาดเจ็บล้มตายบ้านเมืองเกิดอาเพศดังนั้นตอนฝังซากร่างของปูกดีเจดีย์กู่ช้างก็มีการอ้างอิงในเชิงวิชาการว่าเป็นเจดีย์ในลักษณะเดียวกับเจดีย์ของ ทุกท่านได้ตั้งจิต พร้อมกันนะครับในการที่ จะประกอบพิธีบวงสรวงบูชาท่านในวันช้างล้มก่อนที่เราจะได้ทำพิธีทักษิณานุปทานต่อไปครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาสิริพุทธังสหัสสะพุทธังคุณุตตม ง อิทังปริตังเคปะสังฆังคุณุตตมัง อิทังปริตังเคปังปวะขามิยะถาภรัง วันทิตวาสิริสังฆังสหัสสะสังฆังคุณุตตมัง อิทังปริตังเคปังปวะขามิยะถาภรัง วันทิตวาอาจาริยปาทังเม ยะยังสัพพโตสังวินาสันตุสิริเทพอายตาสเก กาเมจรูเปคิลิสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนกาเนเกหวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเตวาชลธราวิสเมยคคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรยัมภตันตา ธัมมสวนการโรยัมภตันตา ธัมมสวนการโร อายัมภตัน ตา ปุริมาสมิทัตตระโถจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อาคณยสมิคันธโพจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ทักขิณสมิวิรุณหโกจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา หรัตสมิเตโวจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ปัจฉิมสมิวิรูปักโขจะมหาราเยนะสุเขนะจา พายพสุมินาโคจะมหาราชาทิสาภา นุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อุตรสมิกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อิสานสมิยัคโคจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อุปริมัสมิทิสาภาเค จัตตารโอเทวามหาเทวา จันโทจะสุริโยจา อินโทจะพัมมาจะไสยทิทังทิโตจา สุรโขจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจา เอเตจัตตารโอเทวามหาเทวา พุทธคารวตาเอหิสมคันตวา อาคัจฉันตุปริพุนชันตุ ติทวาทิตังวานิสีทนังวานิสินนังวาสยนังวา นิสินนังวารติวาทิวังวาสทารคันตุมหาเทวันติ เอทัสมิธรณีจะเทวทิตาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาน สุนัน ตุพนโตเทวาสังฆายโย ฟังลาฝูงหมู่เตเต้าอันอยู่ด่านดาวเขตคงคาย ธรณีแผ่นพื้นทะไรอากาศกว้างโกฏจักรวาลภัยประนม แผ่นพึกลมคงเขตดาวด่านดงลีอันอยู่ในนตีญาน้ำตุกเถื่อนธรรม สละสลีตุกเส้นยาและวันลีตังกิลีปปเตนาเก กุรุเทอสุเลมากมวลมีตังกุมพันคันตพยะตังอารักมเหสี ไตลามีอเวจีทิราเต้ายมพิบาลเต้าจตุโลกสี่องคารจอมเจืองเงา ทิราเต้าอาจองค์อินมนุษย์โลกเมืองดินอมรินจันฟ้าชกามาคาอันเจิญมาแล้วตัวตั้งกลมโสรสแผ่ถึงพรมทราบต่อเต้าเนวสัญญาตั้งเทวบุตรเทวดา เทวาอาหักเจ้าตีเจ้าต่างตนหักษายังโบราณสถานกูจ้างที่นี้ ตั้งรุกขเทวดาปัปปตาเทวดาเตปาเตปินจุดานดาวบัดนี้เรา ศรัทธาข้าพระเจ้าทั้งหลายหมายมีท่านวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นตนเป็นประธาน พร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติพี่น้องบวงสรวงปูจาเทพยดาพญาคีรีเมฆจางตัวเอกผู้กำงาเขียวต ผาบลา บัดนี้ผู้ข้าจักได้ประกาศบวงสรวงถวายเครื่องบูชาขอเทพบุตรเทวดาเจ้า จุตนจุวละองค์จุงมาปิ่นเป็นสักขีพยาน ในการบวงสรวงปูชาขอท่านเจ้าได้มีเมตตาไขสาขอก้มกราบอภิวาทวันตราวันตอน ไว้พระธรรมแนวคำสอนที่พระภูธรกล่าวเทศไว้ยังพระสังฆเจ้า อันในออกบวชผนวดเป็นสาวกาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้พระธาตุหริภุญชัยเจ้า เลิศเรืองงามปิ่นเมืองลามละปูนแก้วกว้างไว้ยังแม่นางนาไทยจามเทวีปฐมกษัตรีแห่งนครหริภุญชัย ไว้ ยังเจ้าข้าต่างหลายก็มี จิตใจอันน้อมสักการะศรัทธาในพญาคีรีเมฆเจ้าพ่อเจ้ากู่ช้างจึงได้มาเหตุแห่งการที่ว่าวันนี้เป็นตนภาพลาเอาจำนะหมู่มาลา ข้าศึกศัตรูทั้งปวงได้จุติสาก็เป็นห้องศรัทธา ประชาชนชาวจังหวัดละปูนตั้งแต่อดีตาการปางก่อนมาจนถึงปัจจุบันการนี้ได้อยู่ดีมีสุขขาดสจากยังโลคาพยาธิอุปัทวะกังวล อนทลายทั้งหลายได้พ้นจากภัยพิบัติมาโดยตลอดก็โดยปุญญาปารมี แห่งพญาคีรีเมฆช้างตัวเอกผู้กำงาเขียวว่าอันผู้ข้าทั้งหลายนั้นจึงได้ สนงคงควายยังตุภะบุภาราชาดวงดอกสาพร้อมพลังอาหารหวานข้าวผลละหมากรากไม้ตั้งอยู่เรียงรายเพื่อถวายปูชา แด่พ่อพญาคีรีเมฆเจ้าพ่อกู่ช้างพร้อมทั้งเทพยดาจุตนจุวละองค์ณโอกาสการบัดนี้ผู้ข้า จึงขอกราบอาราธนาท่านเจ้าจุตนจุวละองค์จุงได้มีเมตตาฝูงนี้อันทปนาตั้งไว้อย่างวิจิตรการตา ด้วยความศรัทธาคารวะนบนอบขอพ่อเจ้าช้างคีรีเมฆ จงได้มีเมตตาพร้อมทั้งเทวบุตรเทวดาทุตนจุวละองค์ที่ได้อังกาตราอภิรมเสวยณกาลบัดนี้แด่เตอ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลังนินยาเทมะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุ ตุติยัมปิอิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลังนินยาเทมะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุ ตติยัมปิอิมังสุภพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลัง นินยาเทมะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุ ด้วยเตจานุภาพแห่งเทพยเจ้าจุตนจุวละองค์ ด้วยเตจานุภาพแห่งเสวยแล้วใส่ก็ขอท่านได้ โปรดประทานพรอันยิ่งใหญ่แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอันหมายมีท่านวิวัฒน์อินไทยวงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านรองผู้ว่าราชการปลัดจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าสำนักงานจังหวัดท่านผู้มีเกียรติจุผู้จุคน ถ้าราบต่อเต้าถึงคณะกรรมการมูลนิธิ ปราศจากยังโลคาพยาธิภวะกังวลอันตรายทั้งหลายเพื่อผู้ข้าทั้งหลายได้พ้นจากเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามจงอุดมไปด้วยโชคปีมือเฮาเจ้าข้าจงได้อยู่ด้วยความสุขสมบูรณ์มั่งมูลตุนเต้าดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งจกใจเตตานลาโภนิรันตลังสัทธาโสถี ภวันตุเต ขอทุกท่านตั้งจิตขอพรตามความปรารถนาของแต่ละท่านเสวยให้แต่ละท่านขอพรตามความปรารถนาของทุกท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับหัวหน้าส่วนราชการผู้เกียรติได้โปรยดอกไม้เป็นเครื่องบวงสรวงนะครับและถวายพวงมาลัยที่สถูปเจ้าพ่อกู่ช้างเรียนเชิญทุกท่าน มีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูนคุณแม่วณีสิรินทสมบัติ คุณธนินิชาสิรินทสมบัติคุณอัญเชิญวงศ์มณีรุ่งคุณวิชาดามหาพงศ์วัน คุณมันด นาอาสาเมืองลำพูนท่าน วิทย์วิสิทธิ์ปันสวนปลูกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1จังหวัดลำพูนท่านประภาสผู้เจริญ ท่าน ธงชัยใจศรีมาประธานชุมชนเกตแก้วคุณเกตกนกเดชมาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนพิยา หน้าที่เมธาชินนะครับคุณสิริคุณโนประการพันธ์คุณสมฤทธิ์ธนันชัยนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดลำพูนคุณสมศักดิ์อาณาคุณสิริคุณสุริยา คุณนาคค้าคุณภาสกร สุวรรณเรศคุณเดชาทองคุณธีรพงศ์ประพัฒน์บุญธรรมดร.ชาธรรมณลำพูน ดร.วรงเดชณลำพูนพันอากาศตรีเจ้าคณะธรรมณลำพูนเจ้าวรเทวีณลำพูนคุณพิสุดาสันติการ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนเถอะ
บวงสรวงบูชา เจ้าพ่อกู่ช้างแล้วนะครับเวลาประมาณ 30 นาทีเราจะได้เริ่ม
บรมนครับ ซึ่งอีกสักครู่นะครับก็จะมีพิธี สวดพุทธมนต์นะครับ บำเพ็ญบุญนะครับถวายอุทิศ ต่อ ดวงจิตวิญญาณนะครับของเหล่า เทวดาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้นะครับ ครับและตอนนี้นะครับท่านผู้ว่า
น้องหนึ่งต้องมาตามลำดับต้องตามลำดับ แน่นอนลงหนึ่ง ตาเห็นหมดแล้วครับ พี่โยอยู่ลองหนึ่งดีแล้วเพราะว่าจะได้ทำบุญใหญ่พ่อหลวง
ท่านคุยกันเลยก็ได้สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ เวลาขออธิษฐาน
<laughs>
ก็มา ก็อัน เรียกประชุมแกก็รับปากจะมาถึงเวลาแกก็ แกจะมีเรื่อง บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ได้มา ครับ ผมก็หนักใจไอ้อย่างของมูลที่พุทธภูมิเนี่ยคือตอนเนี้ยผมทำเรื่องไอ้เสนอตั้งกรรมการ ชุดที่สองแล้วเนาะจากวาระเดิม4 ปีอันนี้ต่อไป4 ปีไอ้อย่างณประเดี๋ยวเนี่ยก็83ละ บวกไป4 ปีก็เป็น87ละ เอาห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องอย่างเงี้ยเนาะต้องหาคนมาต่อ แต่นี่เจ้ายายผมเคยสั่งไว้ว่า น่าจะใหม่
ประวัติอยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวป้าไปอ่านให้นะเดี๋ยวก่อนนะ ประวัติเหรอ
มันก็หาตัวยาก น่าจะใหม่มันก็มีอันเจ้าพึ่ง กับเลี้ยงเนาะ ได้ ก็เหลือ แค่
ครับเดี๋ยวไลฟ์อีกช่วงหนึ่งนะครับในช่วงที่ทำพิธีนะครับบำเพ็ญบุญถวายอุทิศแด่องค์เจ้าพ่อกู่ช้างนะครับภายในหอชัยเจ้าพ่อกู่ช้างครับขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
หัวใจไว้ เจ้ากิจาเนี่ยก็หัวใจเข้า